เราก็จะทำการ
อุ้ยค่อยๆค่อยๆ โอ้ย สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ทางฝั่งไทยเด้อมื้อนี้ค่อยว่าสิพาไป ไหลมอง แล้วก็ไปอ้อยกอห้องนะทุกคน มันกล้วยแล้วอันนี้เฮ้ย
ฮะ
กล้วยป้าปะ
เปิดป่า
โอ้สุกดีขนาดเนาะ คุณนะพี่น้องเอ้ยโอ้
เลยนะ
ไป
แบบเป็นจูบเลยแหละ
คักคักมานี่ เราจะไปอ้อยกอห้องนะทุกคน
นี่คือสายบันเทิงของคนเฮาเนาะ
นี่ยังอยู่ได้เหงื่อน้อยเหงื่อทุกคน เอาเหงื่อค่อยนี่บอกเหงื่อใหญ่นะ โอ้น้ำแห้งคักแล้วตีมอง ตัวนี้ทุกคนเป็นสายน้ำเทินเด้อ เราก็จะเห็น คนหาอยู่หากินกำลัง ไปซอกหานกหาหนูทุกคนเลย
ลำต้นที่เหมาะสม เราก็จะทำการ
ใหญ่แถว
ฟันมันลงมา
ลึกแท้
ได้อยู่
ก็จะไปเอากอนั่นเอามา สีดา
ไปหากินประจะปลาม่อม
โอ้ไปในเมืองนะอันนาหินเฮ้ย ข้ามภูไปฟังนั้นบอลพวกค่อยไปกินนั่น
ปลาอย่างว่าอันตัวใหญ่นะ ประจะปลาม่อมมั้ง
ประจัด
ตัวนั้นคือปลาสูตรนะ
ทิวทัศน์ธรรมชาติแถวนี้นะพี่น้องสุดยอดเลย แนมไปทางผู้นี้ คือดังที่พี่น้องได้เห็นเลย ทิวทัศน์ธรรมชาตินี่สุดยอดอีหลี ไป น่าจะตีได้แล้ว
มีกุ้ง
เอาทางท้ายขึ้นเลยปะ มีกุ้งปะ
บ่ได้คืนนักหนาสลา
ยังว่าเนาะ เอาไม้พายก่อน อึ๊บจึม เอา <laughs> ล้มแล้วนายพรานเท่านี้
หมาไม่
มานแต่ไม้บ่อย่างนี้ มองเฮาก็ใกล้ที่สุดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้ยังบ่เห็นปลาจักตัวนะ เป็นรอบที่สองแล้วได้เฮาตีมื้อนี้ยังบ่เห็นปลาจักตัว สงสัยสิได้อันกินผักกูดอยู่ได้มื้อนี้นะ สิบ่ได้ปลากินละ ตอนนี้พวกเฮาสิไป ดักกระหอกพี่น้องเอ้ย ว่าตีมองบางอย่างเนี่ยประมาณจักโตเด้อ ลองไปอ้อยกระหอกไว้ก่อนมื้อนี้ เสียงนกกูม่วนเด้อ นกอะไรก่อนนี่
นกกระสา
นกกระสะ
นกพวกอ้อย
โอ้ ซึ่ง ไป อ่ะ กล้วย
มี
ทางละ
นี่ อ๋อมันลงที่น้ำได้
โอ้มีน้ำอยู่นี่เลยเนาะ ติดตังไหมเนาะ
มีสี่ต่างแหละ เบิร์ดสามสี่สอง หนึ่ง
เขาที่สำรวจมาก่อนนะทุกคน ว่าแถวนี้มีกระหอกมากินบ่ คุยอย่างอันนี้
โอนไม่จะ
โอนลู ฮะ
โอนเหรอ
โอนปะ โอ้ โห พูดไป อูโนวายบอกซอกโคเปียวมา
ไม่ไหวมัน
ไม่บอก ที่คุยมันยังไม่ไหม้เลยทุกคนเลย เป็นอะไรบอลนี่นะครับคิดว่า ตรงนี้บอก โอ้กวาดไปดูคักแค่ไหนเนาะ
นี่นะ
มองนี่คักได้มองนี่ นี่พี่น้องไง เอาออกมากล้วยมะเขือนึ่งมาเลยนี่ เป็นมะกล้วยป้านะทุกคน พอดีสุกแล้วก็มาอ้อยกระเหาะ เอาป้าไว้ในดินนี่มันเป็นบ่ เอาสิกวาดออกเกลี้ยงๆนะ
อันนี้กว่าไม่สนใจแบบพูดดิบ
เอาพี่น้องเอ้ย ก่อนเฮาสิอ้อยก็หอกนี่ คอยก็อยากลองซีมเบิ่งว่ามันสิเป็นอะไรมักกล้วยป่านี่ มึงเนาะ ในรอบหลายปีนะทุกคน มีแต่แก้นพี่น้องเอ้ย พูดนะ เนื้อแทบที่บ่มีเลยนี่นะ ยาๆๆแบบนี้นะ อ้อยฮอกกันดีแล้ว เอานี่ทาใส่ อันนี้มันบอกให้มันหอมปะ
แม่น
โอ้เอาได้ทาอันนี้ได้พี่น้อง ทาขึ้นตามต้นไม้ห้างอันนี้ อุ้ยอุ้ยตกแล้ว โอ้ตรงไหนเอานี่อันนี้ไปได้เนาะ โอ้ฉันมาดึงไปเป็นเครืออะไรมันบ่นี่
เดี๋ยวฮะ
นี่ได้พี่น้องวิธี อ่อยตัวกระหอกกระเลน เราต้องเอาเสือกเครือเขานี่มามัดไว้ บ่ซั้นนี่อัน มันดึงไปเป็นเครือแล้วนี่เนาะ จุดที่เราจะเอาเป็นหมายในการยิงกระหอกกระแตนี่ทุกคน ทางเทิงนี้ให้เราเลือกเป็นภูเขาเลือกเป็นเครือเขาเป็นภูเขาเนาะ แล้วก็มีป่าไม้เฮียไม้สอดนี่ ตึบๆนี่มันมักมาตามเครือเขานี่เลย เขาก็จะเอาอันมะกล้วยสุกนี่ทาไปตามอันนี้เพื่อให้มันมีกลิ่นนี่ ใส่เครืออยู่นี่ไง นี่มองหันบ่ นี่สนายมองหันนะมองนี่น่าจะเหมาะ ลอง เครือเขาหรือว่าเสือกมัดนี่หาบ่ยากทุกคนเลย ถ้าเฮามาป่านี่ เต็มแต่เสือเขาเสือกวิเศษกันนั่นนี่
เกิดเถาวัลย์
มาไหมกันเลย ต้นไม้นี่วะ
อ๋อ โอเค เนี่ยมันตอนสุดท้าย
เสียงนกเสียงอันนั้นนี่หลายหลายทุกคนเลย นี่พอดีเอาอ้อยไปตามมัน อันนี้เลยได้นี่ แล้วก็จะเอามากล้วยอันทาไปตามต้นไม้ นี่ ทาบริเวณอ้อมรอบนี่เลยวิธีอ้อยกระหอก แล้วก็มัดมากล้วยไว้นี่ ทาไปเบิดได้พี่น้องเอ้ย บริเวณอ้อมที่อันเรามัดมะกล้วยไว้นี่ รอบๆบริเวณประมาณ5หรือ6เมตรนี่เราจะทามะกล้วยสุกนี่ไปตามต้นไม้นี่ นี่อาจเป็นวิธีการอ้อยกระหอกอีกวิธีหนึ่งนะทุกคน เมื่อกระหอกมันได้กินมันก็จะแล่นมาตามไม้นี่ มันก็จะมากินมะกล้วยที่เรามัดไว้นะ เสียงนกเสียงอันนั้นนี่หลายหลายทุกคนเลย นี่พอดีเอาอ้อยไปตามมัน อันนี้เลยได้นี่ แล้วก็จะเอามากล้วยอันทาไปตามต้นไม้ นี่ ทาบริเวณอ้อมรอบนี่เลยวิธีอ้อยกระหอก แล้วก็มัดมากล้วยไว้นี่ ทาไปเบิดได้พี่น้องเอ้ย บริเวณอ้อมที่อันเรามัดมะกล้วยไว้นี่ รอบๆบริเวณประมาณ5หรือ6เมตรนี่เราจะทามะกล้วยสุกนี่ไปตามต้นไม้นี่ นี่อาจเป็นวิธีการอ้อยกระหอกอีกวิธีหนึ่งนะทุกคน เมื่อกระหอกมันได้กินมันก็จะแล่นมาตามไม้นี่ มันก็จะมากินมะกล้วยที่เรามัดไว้นะ
หอม
แม่นยังอันนี้นี่ มักน้ำนมป้า
แม่น
โอ้โลมักบ้าบนแม่นบ่นี่
นี่ก็คือแบบ ภาษาพื้นบ้านก็เอิ้นว่า
มักบ้าบน
มักบะบุญ
โอ้ ตอนยังน้อยๆนี่ไปซอกกินอันนี้นี่พี่น้องเอ้ย ย่างไปตามป่านี่หิวข้าวนี่ กินแต่มากนี่แหละรสชาติมันจะออกหวานๆหน่อยนึงเนาะ ปึ๊บ นี่พี่น้องไอ้ต้นตัวนี้นี่ เป็นต้นเครือมังแนงนะ เดี๋ยวสิยกเอาไปต้มน้ำกิน หอมหอมพี่น้อง โอ้หลายแถวๆนี้นี่ เดี๋ยวสิยกเอาไปต้มน้ำกิน เป็นเครือมังแนงป่าพี่น้อง คนแถวบ้าน นี่เขาจะเอาไปต้มน้ำกิน หอมหอมเลยพี่น้อง โอ้หลายแถวหลายบ้านเนาะ ต้นมังแนง เฮาสิอ้อยไว้2จุด พี่น้องเอ้ย ตัวนี้เป็นจุดที่2นะ ถือว่าทำเลหรือว่า จุดที่เราจะอ้อยนี่ คักเลยพี่น้อย มันจะมีเครือเขานี่
แม่นเลย
ตัวพี่น้องเอ้ย คันกินนี่มีแต่แก้น บ่มีฮอตเนื้อฮอตอะไรเลยพี่น้องเอ้ย ทุกหน่วยเลยได้นี่มะกล้วยป่านี่ถือว่ากินได้แต่ให้แซ่บนี่บ่แซ่บเลยพี่น้องนี่ <laughs> ยอมนะนี่นะ โอ้ยโอ้ยหนูโอ้ยหนูโอ้ยก็หอกซะหน่อย อะไรคือว่าลักกินก่อนก็หอกบ่นี่ หิวข้าวแล้วแม่นบ่นี่
บ่ ดักมะกล้วย
<laughs> ยากมากล้วยบ่กินก่อนก็หอกพี่น้องเอ้ย นี่ เราสิงอยไว้ตามเครือเขานี่เลย
ก่อนขนาด
ฮะ
ก่อนขนาด
บอนก็จะนั่งข้างห้องวะ นี่เลยพี่น้อง จุดนี้เป็นจุดที่พระเจ้ามานั่งกระหอกนะ พระเจ้าจะเฮ็ดเป็น ตัดฟดไม้หันมาแล้วก็อัน บังไว้แล้วก็ยิงกระหอกอยู่ นี่เลย แสดงว่ามีคนมายิงแล้วนี่เนาะ ฮะ ตัวนี้มันเป็นหมายสุดท้ายที่พวกเราสิมัดกล้วยไว้นะทุกคน คือว่าเราวางจุด อ้อยกระหอกในประมาณ3จุด ตัวนี้เป็นจุดสุดท้ายหมายสุดท้ายที่พวกเราจะวางไว้
เด็ด
เป็นบ้อนเก้านะ อยู่จุดนั้นคือจุดที่บอนกระเจ้ามานั่งกระหอกแล้ว แต่พวกเราก็จะมาอ้อยกระหอกไว้มองนี้อีก บ่แน่ใจว่าเป็นทีมงานของพวกเราหรือทีมงานใดที่มาอ้อยยิงไว้ก่อน แต่พวกเราในเซียน มัดมากล้วยไว้นี่ นี่ได้ทุกคนเลย ตัวนี้มันเป็นมากมันต้นที่กระเจ้ามาอ้อยนี่หอยมันกินนี่ นี่คักขนาดเลย ว้าตัวนี้ดิ มัดใส่อันนี้ไว้แล้วก็เกาะขอเกาะใส่อันนี้เลยนี่ เอาเป็น มันต้นนี่เป็นลำเลยมาใส่นี่
เกาะสิคอเก่า
คักคักพี่น้อย ป่านตากขายมะกล้วยอยู่เฮือน อยู่ป้าอันนี้เนาะ ขายมะกล้วยก็อันนี้นะ โอ้มันกัดกินเนาะพวกนี้
เนี่ยจะทำใหม่มานะ
โอ้ยังมันมายังมาดุๆได้แสดงว่า
มาแน่นอน
คักคักปะนี้นี่ เอาถือว่าเอาหมายเก้าที่มันคนมาเคยกินเลยนะทุกคนเพียงแต่เอาเพิ่มมากล้วยเข้าไป ถือว่าหมายนี้เด็ดแน่นอน โอเค โอ้ย
โอ้ตัวเฮียนเราอยู่นี่
ใช่
ห้อยตัวเฮียนตัวไฟเห็น อยู่แถวไหน
นี่ทุกคนเลย ที่หอยตัวเหี้ยก็มีวะเนี่ย มันน่าจะมากินน้ำเนาะเด้โอ้
นี่เด้
ใช่ โอ้เดี๋ยวโอ้ มันน่าจะมากินน้ำแถวนี้ ตัวนี้เป็นห้วยน้ำน้อย ไป หิวเข้าแล้วได้แต่ โอ้โหโอ้ เดี๋ยวละ มาบ่ มีสัญญาณอะไรบ่ ถอยไปทางนั้นถอยไปทางนั้น โอ้เดี๋ยวโอ้มาแล้วมานี่มานี่หน่อย โอ้เอาเร็ว มานี่หน่อยโอ้ยค่อยๆแล้วเดี๋ยว จับจับจับ จับจับ อุ้ยค่อยๆค่อยๆเฮ้ย
เนาะโอ้พี่น้องเอ้ย
เอาแล้วพี่น้องเอ้ยคักคักคัก
ปลานิลใส่งามๆเลยเนาะ
ได้เรื่องได้เรื่อง มาแล้วพี่น้องเอ้ยปลานิลตัวนั้น มันต้องมีก๊อกสองแน่นอน ปลานิลธรรมชาติได้นี่นี่โอ้ยโจโจ
ตามมาเลย
เอาแล้ว นี่เลยพี่น้องเอ้ย ใบอันนี้นี่ เป็นซากรุ่นดีได้อยู่ป่าเขานี่ห้องกินข้าวกินน้ำโอ้ยสุดยอดเท่านั้นแหละ คักเนาะทุกคนเลย เดี๋ยวเอาปลาเขาสุกแล้วที่มากินอยู่นี่เลย ยังดีนะที่ได้ปลานิล คิดว่าจะได้กินต้มมี่ มี่ก็เอามาได้ทงเดียวได้ทุกคนเลย ไวๆทงเดียว ตัวนี้อันบางไม้เฮียที่เราตัดมาแต่ป่านะทุกคน เฮาสิแกงมี่ใส่บังไม้เฮียนะเพราะว่าพวกเราไม่ได้เอาหม้อมา เอาสิลองซีเมืองป่าทุกคน แซ่บไปหน่อย มา แซ่บพี่น้อย คือว่าป่าเขาได้มาใหม่ๆ ทึกมองบางอย่างเนี่ยแล้วก็เอาขึ้นมาปิ้งกินเลยทุกคน เป็นอาหารสดนะ กินนำกันสองคน พักแล้วเนี่ย
นี่มา
มีผักกับพอเลย ผักกับนี่ก็หาบ่ยากพี่น้องไอ้นี่ ต้นแถวนี้นี่แม่นหมดเลยผักกับของเรา เอาเนาะ
นี่เนาะ
เฮ็ด
อืม ครับ ไหลปลาเขามองเลย